ทำความรู้จักกับเจ้าปลาซัคเกอร์ขนาดเล็กจิ๋วไซส์กำลังน่ารักกับเจ้านักทำความสะอาดตู้กันค่ะ เมื่อพูดถึงปลาซัคเกอร์แน่นอน พวกเราอาจจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นนักทำความสะอาดตู้ที่ดีเยี่ยมตลอดกาลเลยก็ว่าได้ค่ะ ปลาซัคเกอร์นะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นขนาดใหญ่กันค่ะ วันนี้ SNC FISHSHOP จะพามาแนะนำซัคเกอร์ขนาดเล็กค่ะ 1. Alenquer Pleco L397 เป็นปลาที่มีขนาด 3.5 ถึง 4.5 นิ้ว จัดเป็นหนึ่งในเพลโกที่มีขนาดเล็กมีอายุประมาณ 10 ปี พบในตอนล่างของแม่น้ำอเมซอนประเทศบราซิลค่ะ 2. Leopard Pleco L134 เป็นปลาที่มีขนาด 3.5 ถึง 4.5 นิ้วเช่นกัน 3. Queen Elizabeth Pleco L260 เป็นปลาที่มีขนาดเล็ก โดยตัวผู้เนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเมียเล็กน้อย มีอายุ 8-10 ปีค่ะ พบในแม่น้ำตาปะครอสประเทศบราซิล 4. King Tiger Pleco L333 มีขนาด 5 นิ้ว มีอายุ 10-15 ปีค่ะ และมีถิ่นกำเนิดในแม่น้ำชีงกู และตอนล่างของแม่น้ำอเมซอนในประเทศ